ช่างกล อ๋อ โอ้แต่แปลเป็นไทยแล้วก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ย ใครมันมาหยอกลูกหยีอะไรแถวนี้ไว้ซะ อ่านเหมือนกันนะเนี่ยเล่นเกมมาตั้งหลายรอบมันเรียกชื่อเกมผิดอยู่เรื่อยเลยโอเค อะไรวะ อ๋อ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิด โอเค โอ้แต่รอบนี้คนเล่นเยอะจังเลยทุกทีจะเล่นประมาณเจ็ดแปดคนเอง เหลืองฟ้า อุ้ย
อินตา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเกิด
ไม่เนียนนะมี
เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ยบ้านะ
อ๋อเขาอัปเดตใหม่แน่เลย นี่ไง มันกด skip หรือมันโหวตกันวะ
ผมดิพี่
อ่ะบีมบีมพี่อยู่ข้างใคร
ตบไปง่าย
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
กูไม่รู้อยู่ข้างใครแล้วกูกดข้ามแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันตายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆ ใครไปรู้บทมันอ่ะ
ไปไปไปเรา ขี้เกียจเปิดไมค์คุยอ่ะ <laughs> อยากอยู่เงียบๆอ่ะ เราขี้เกียจเปิดไมค์คุยไงประเด็น สัญญาณเราพร้อมแล้ว โอ้ย
อ้าวพี่ฟุกกูแตกกำลังตามหาเลย
อยู่ห้องเครื่องด้านล่างเลยอ่ะ ก็มาเจอศพอยู่ห้องด้านล่างไง
สีแดงตรงไหนวะ
โอ้ไม่ผมขอโทษครับ โอ้โหวตใครครับโอเคครับโหวตสีแดงเนาะเพราะอาจจะเป็นแคนาเดียนนะโหวตครับ
สีดำเราก็แปลกๆนะ
เขาโดโด้ป่ะสีดำอ่ะดูปันปัน
ไม่ใช่นะครับใครรู้โลกไม่มีนะครับผม
แค่ดูสิ
แพ้แหละ ยังไม่ชนะ
ก็มานั่งลุ้นใช่ไหมใครเป็นโดโด้เนี่ย
สวัสดีครับ
พี่ไม่รู้จริงหรอว่าใครฆ่า
ยินดีต้อนรับ
ไม้มันแย่ว่ะ
อันนี้กูไม่รู้ไม่ใช่กู
จะป่าผมทำไมวะ
เอาไม่ใช่กูเป็น
ไอ้เหี้ย มึงจำคำพูดกูไว้นะมึงบอกว่าไม่ขัดขากันนะมึงจำคำพูดกูไว้กูไม่เชื่อใจมึงนะไอ้เหี้ย
ใครวะ
ใจเย็นนะลูกๆ
ไม่ขัดขากันไม่ใช่
โอ้ยเมาโอ้ยโอ้ยเสียงใครเสียงใครเสียงไมค์ใครโอ้
แป๊บแป๊บแป๊บกูกูถามคำเดียวหยอง
ว่าพี่
หยอง
ว่า
มึงบอกบทให้ใครรู้บ้าง
โอ้โหไอ้ฟูไก่บอสเลย
นั่นไงมึงไม่ต้องไปสืบกับใครเลยรู้อยู่สองคนอ่ะมึงก็มีอยู่แค่สองคนปะ
มึงมึงจำ
ไม่แปลกใจแล้วแหละถ้าถ้าจะตาย
ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกครับเดินกูเดินไปได้ยินครับ
แคนาเดียน
เดี๋ยวจะร้องไห้
ทำไมมันอยู่ตรงนี้กันบานเลยวะ อยู่กี่ศพเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เหรอ ยังไงวะ อ๋อ เรียง
ใช่
We need to talk ว่า
ไม่กล้ากดทำไมหาคู่รักเหรอ
สีม่วงเป็นไม่สีม่วงเป็นสีม่วงเป็น
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะ
อีกแล้วเหรอวะน้องดอนอีกแล้วเหรอ
ผมเห็นพี่ผมเห็นจะจากคาตาเลยพี่
เห็นอะไรวะ
อะไรวะ
ผมเห็นว่าสีม่วงอ่ะ
เห็นว่า
เป็นเว้ยเป็น
อ่า
เป็น
ม่วงอ่ะ
อ่าครับครับ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นไร
มึงเป็นคนดี
สีม่วงเป็นอะไร
อะไรคนดีพี่เป็นคนดี
ไอ้ก้านี่กะจะปั่น
ไม่กล้าเป็นโดโด
เดี๋ยวอะไรพูดอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่กล้าเป็นโดโด
ใช่ครับเมกาเป็นโดโดเห็นด้วย
ใช่ครับน้องดอนใช่ครับ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
โอเคลูกคนเดียวละโอ้ไม่ใช่นี่หว่า
พี่โวพี่โวอยู่ไหนพี่โวตอนเช้า
ถือปืนยิงดิยิงยิงดิว่ายิงสิกดไม่กดดิพี่ผมกดแล้วพี่ผมกดแล้วเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาดิ
เอาดิเอาดิเออก
โอ้ ดดิวะ
ก็เป็นอะไรกันวะ
รออะไรวะ
กูไปละโอเค
ไปแก้กันครับไปแก้กันแก้กันเร็ว
แป๊บแป๊บแป๊บมีพี่ kin
เว้ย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 
มีสองฝั่งไปออะไรฝั่งเดียววะ
หน่อย
เอาปวดรออ๋อกดค้างเงี้ยเหรอ
เป่าเนี่ยเป่านิ่งเป่านิ่งแล้วปัดเป่าย้อยเป่าย้อยเป่าย้อยเชื่อ
โอเคเฮ้ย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 แอบแอบแป๊บแอบแป๊บปิดประตูตีแมวเฉยเลยเปิดยังวะโอเคเปิดแล้วใช่เปล่ายังอีกเหรอโอเคเปิดแล้วเฮ้ย
ไปแล้ว
อ่ะ
ตายน้องตาย
ไหว
นั่นไงกูว่าแล้วใครยิง ใครเห็นศพไหม
พี่กิน
ไอ้หยอกมันเป็นนี่ไอ้หยอกมันเรียบร้อย
โดโดอ้าว
แตกหนึ่งตัวไปสอง
แสดงว่ามันเป็นโดโดแน่เลย
หยองมันรู้สึกว่าหยองมันเคยพูดโลตอนที่ยืนรวมๆกันอยู่นะแต่โลอะไรวะกู มันบอกมันเป็นอะไรนะ
มันเป็นซื่อมันเป็นซื่อมั้ง
ก็ปล่อยให้มันสงสัยไปแหมถ้าเป็นโดโด้แล้วกูอยากให้มึงสงสัยเต็มที่เลยแหละไม่ต้องห่วงใช่ปิดประตูอัดหน้าอีกนะไม่เอาแล้วนะมาแล้วโอเคซ่อมไฟว่ะโอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหซ่อมไฟไม่อยากซ่อมมีใครตายมั้งเปล่าไม่ใช่ตรงนี้อีกเหรอตรงไหนวะอุ้ยเยอะเยอะ
ไม่เป็นก็ได้ไงเพราะว่าทางเนี้ยเมื่อกี้พี่พูดมาปาดปาดปาด
อันไงกูบอกแล้วว่าไอ้ไม้เป็น
ครับน้อง
ไอ้ไม้ครับไอ้ไม้เลยอันเนี้ย
เฮ้ย
ทำไมเป็นกูอ่ะ
กูบอกกูอยากฆ่าให้กูไปจัดการป่ะเดี๋ยวพวกเรานั่งยืนดูกันไหม
โอกาสคนที่ตายเป็นแคนาเดียนสูงนะ
เพราะไม่ไหวจัด
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม้มันระหว่างทางมันฆ่าคุณทำไง
เฮ้ยเราก็มารวมๆกันไง เดี๋ยวเรามารวมกันปุ่มโหวตป่ะ แล้วปล่อยให้ภูไปฆ่าไอ้ไม้
แล้วถ้าไปจริงๆว่าเราเป็นเราเดินไปเจอ
แล้วมาปาดผมก่อนนะพี่ทำไงอะ
เออ
เอาเฮ้ยถ้ามันปาดก่อนเรากดปุ่มแล้วโหวตไอ้ไม้ออกไงไอ้ไม้เป็นโดโด้นี่หานะกูบอกไว้ก่อน
ใช่หรอ
เออ
สงสัยดีนักมึง กำนกกำลังจะไปที่ดีที่ดีดีกว่า
เป็นไร
เด็กเฮือเด็กเฮือตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วเด็กเฮือ
ในนี้อยู่ยิงผม
สงสัยจังเลย
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยแสดงว่ามีโฟคอนอยู่แน่เลย
มีความผิดโดนมติสาธารณะ
อ่ะฮีราชัน
เรียบร้อยช
เรียบร้อย
เย้
เอ็นเรามันถูกเว้ย
ยังไม่ได้ปาดใครเลยอ่ะ
แล้วเองจะแล้วเองจะให้มันฆ่าเราเพื่อ
อะไรเนี่ยอุตส่าห์ต่อยฆ่าครูรักยังไม่ชนะอีกอ่ะ
ไข่เสีย
คู่รักอีกแล้วเหรอ แล้วกูเป็นคู่รักกับใครล่ะเนี่ยช่างมันทำภารกิจดีกว่า อันนี้มันทำยังไงมันวะ ไม่เคยเข้าใจแล้วทีนั้นเนี่ย ตบหมอน ตบจะเมาส์กูจะพังก่อนไหมเนี่ย โอ้ยกูเจอแล้ว กูเจอเนื้อคู่กูแล้ว เด็กดีนะ เด็กดีนะ คู่ของเราเด็กดี โอเค เดี๋ยว
ไอ้นี่มันก็โหวตทุกเกมเลยเนาะ
เด็กดี
โกต้นโดนออก
เราจะโดนไหมเนี่ย
กูว่ามันเล่นทุกโลที่มันเป็นโดโด้อะ
เกมนี้เอาออกแล้วโดโดช่างแม่งอยากโหวต
โดนโดนช่างแม่ง
เฮ้ยแต่กู กูมีความเห็นว่ากูอยากให้ ไม่คนที่ไม่ดังที่สุดออกเว้ยตอนเนี้ย
โอเคโอเค
หัวเสียงเริ่มแล้วหัวเสียงเริ่มแล้ว
พี่ชายทำไมพี่ทำกับผม
แต่ทำน้อง
วะ ไอ้เหี้ยกูตายแบบโง่ๆเลยโทรศัพท์เวรทำให้กูตาย
โดนกระ
หมดตัวเองเลยดิ้นมาตัวเองเลยมาตัวเองเลยนั่นก็ตายแล้ว
อลุปะหลอด
โดโดโดไปโดโดไปโดไปโดโดไป
มันโดดคอได้
ไม่ไม่ดินไม่ตายดิ
ตายไอ้เหี้ย
เด็กดีจะปวดปวดเลยทำไมโอ้ย
ผิดแผนนะพี่ขอโทษด้วย
แล้วจะกดทำไมลูก
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะโดนไง ปกติพวกเขาไม่โหวตผมไงปกติพวกเขาเขายังปั่นอ่ะแต่วันนี้ไม่รู้ไม่เขาอะไรเขาเขาอยู่ดีเขาก็เลยเข็มโอ้โหทิ้งเลยอ่ะ
โอ้ยท้องแข็งหมดละ
ไม่พลาดอะไรง่ายๆอย่างนี้เดียว
โอเคโอ้ยท้องแข็งเลยน้ำตาจะไหล
รู้สึกโง่แล้วพี่
ตั้งใจกันโหวตมากเลยนะแบบพร้อมเพรียงมาก
ก็บริษัทจะไปดินแล้วอ่ะจะไปจะไปเด็กเฮียแล้วแต่แต่แต่มาลงเด็กดีอีกแล้วอ่ะมันมันเปลี่ยนจะเปลี่ยนผลอยู่แล้วแต่ก็โดนอยู่ดี
มามาซ่อมไฟแล้วมาโอ้ฆ่ากันอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ทำอ่ะ
โอ้
อีดำ
ต่อหน้าต่อตาเออแล้วก็ยืนนิ่งกันด้วยนะ
พี่จะกดทำไมพี่จะกดทำไม
ไม่รู้เว้ยกูเห็นศพเกิดกูว่ามีมีหัวเสียงไปหามึงแล้ว
ไม่ตายวะ
อะไร
แย่ใครทำพี่อ่ะ
เรียบร้อย
เนี่ย
เรียบร้อย
ใครอ่ะผมอยู่พี่มาสองคนเนาะ
ใช่จ้า
ครับอ่ะฮัลโหลครับสวัสดีครับได้ยินไหมเพื่อน
นี่ปาดกู
ต่อมาไอ้ดินมันรู้โลกูมึงมาปาดกูมึงก็ตายแล้ว
เป็นไรนะพี่ไอไอเดียดิเป็นไรนะ
ไอ้ดินมันรู้โลกูไอ้ดินอ่ะมันกูบอกดินไปตั้งนานแล้วกูเป็นแคนาเดียน
เดี๋ยวไอ้เฮนี่ใจเขา
ความขังแค้น
อีกคนนั่นไงมีอีกหนึ่งแล้ว
แม่งเริ่มตึงแล้วโอเคไอ้เหี้ยพี่ไม้
เชื่อใจกูไหมไม่ไม่ไม่ดินมึงเชื่อใจกูไหมกูถามแค่นั้น
กูเชื่อใจมึงเพื่อนกูเป็นเพื่อนมึงมาสิบปี
เขาฆ่าต่อหน้ากูแค่นั้น
โอเคกูเชื่อใจมึงเพื่อนเพื่อนรัก
ซึ่งมึงบ่นใครเนี่ย
เราบ่นมึงไงเพื่อนไอ้หยอก
ก็ชนะอยู่แล้วอ่ะ
แล้วบวชตอนไหนไปบวชไปบวชตอนหน้าเขาก็เด้งให้สิลูก
ไม่ดีเลย
โอ้เพื่อนโอ้ยแน่นอนว่าเราแม่งสุดยอดใช่ไหม
จบแล้วจบแล้ว
ใส่ไม่ดีเลย
รักกันไว้ก่อนเลยไม่ดิน
แบบแบบกูเซ็งจัดเลยอ่ะกูเดินอยู่ดีแผลตีกูฉีกเลือดอาบเลยเหี้ยกูงงเลยอ่ะ
เราเลือดอาบปาดกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยังจะแบบพัก
ยังไม่
คอนอ่ะ
ฆ่าใครเลยอ่ะ
พี่เซ็งไม่เท่าพี่ kin หรอกเว้ยพี่ kin นะเซ็งกว่าอีกไม่ทำอะไรเลยแล้วอยู่ดีก็
ไม่ทำอะไรใช่ไม่ทำอะไรอยู่เลยตาย
ไปฆ่าไอ้ kin วะ
คู่รักไง
ใครไปฆ่า kin
ไอ้ ไอ้สีเขียวอ่ะมันมันไปพูดมั่วเว้ยแล้วมันโดนโหวตเว้ยมันเป็นมันเลเวอร์แล้วมันก็ตายหายไปสองสองคนเลย
มินมิน
เฮ้ย